สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเมฆแล้วนะจ๊ะแม่สิพามาเฮ็ดไข่ม้วนเกาหลีจ้ะ ให้โอป้าแล้วกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะ จ้ะเฮาใส่น้ำมันนิดเดียวเด้อจ้ะบ่ใส่หลายแล้วเฮาก็ ร่อนน้ำมันให้มันทั่วกระทะแบบนี้จ้ะ วิธีนี้บ่อมน้ำมันจ้ะ เพราะว่าเฮาสิเพิ่มน้ำมันไปเรื่อยๆจ้ะ เฮาก็รอกระทะร้อนแล้วเฮาก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ เฮ็ดสิเทกะประมาณเอาจ้ะ ร่อนไข่ให้มันทั่วกระทะจ้ะ ให้เป็นแผ่นนะจ้ะกะว่าเป็นแผ่นไข่เป็นแผ่น ใส่ไฟปานกลางเด้อจ้ะ บ่ใส่ไฟแรง เราก็ใส่ตะหลิวจ้ะ ตะหลิวพันขอบๆเนี่ย ค่อยๆพันไป ใส่ตะหลิวพันไปตามขนาดที่เราต้องการจ้ะนี่ ขนาดใหญ่ขนาดน้อยเราต้องการส่ำใดเราก็พันไปม้วนไปม้วนไปจ้ะนี่ ม้วนไปเรื่อยๆ จ้ะ เราได้แล้วชั้นหนึ่งเราก็ เคี่ยวมาไว้ข้างๆจ้ะขอบกระทะแล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปจ้ะ หน่อยหนึ่ง เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะเราก็ ร่อนน้ำมันให้มันทั่วกระทะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ประมาณ 4-5 ชั้นจ้ะ 4-5 รอบเนาะไข่ แม่สิเฮ็ดประมาณ 4-5 รอบ 4-5 ชั้นเนาะจ้ะ จ้ะ ง่ายๆจ้ะ เราก็ม้วนไข่อีกเนี่ยจ้ะนี่ ถ้าขอบมันบ่งามเราก็เอาตะหลิวจ้ะแต่ง ปัด กวาดขึ้นไปให้มันขอบให้มันชิด จ้า นี่ล่ะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จ้า เห็นบ่จ้า นี่ล่ะ สิเป็นรูปทรงประมาณนี้ จ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเมย์สิมาหั่นจัดจานเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า สิหน้าตาออกมาเป็นจั่งใด จ้า ตอนนี้เมย์ก็หั่นจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมกินแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ <laughs> นี่แหละจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า น่ากินมากๆ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ขอโตกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวสิได้ไปขึ้นเชือกบักอือต่อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ